เดี๋ยวในหูบอกเมื่อไหร่ตัดจบเมื่อนั้น
อืม พี่ยังเตรียมสคริปต์มาในหัวนะ แต่ลืมไปหมดแล้วตอนนี้ ก็ อยากขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้นะครับเพราะว่า เราก็เป็นคนคนหนึ่งนะเป็นแบบคนเด็กธรรมดาทั่วไปแต่ตอนนี้ไม่เด็กแล้ว26แล้ว ก็ รู้สึกดีใจมากๆที่ งานวันเกิด มันดูเป็น งานมากขึ้น อาจจะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่ ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไงครับ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับ วันเกิดมากขนาดนั้น ที่บ้านตอนเด็กๆก็อาจจะมีแค่แบบ กินข้าวพร้อมกัน อาจจะมีของขวัญให้เล็กๆน้อยๆแต่เราไม่ได้แบบ ไม่ใช่ครอบครัวที่ เล่นใหญ่กับงานวันเกิดอยู่แล้ว เราก็เลยไม่เคยรู้สึกว่าทุกครั้งที่มาวันเกิดแล้วเราจะต้องเตรียมตัวหรือเตรียมการที่จะทำอะไรทั้งนั้นแค่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ในวันนั้น แต่ วันนี้มันต่างออกไปจากวันเกิดปีก่อนๆมากๆวันนี้คือ มี ผู้คน มากมาย อยู่ตรงนี้ในวันเกิดของบูมแล้วทุกคนมาเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไงอะ มาร่วมงานวันเกิดของบูมถึงแม้อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้มี เขาเรียกว่าไง ไม่ได้จัดเลี้ยงฉลองใหญ่โตหรือว่าเป็นงานที่มัน เป็นทางการอะไรขนาดนั้นแต่ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้มาสร้างความทรงจำดีๆในวันเกิดของบูม ปีนี้มันเกินคาดมากๆ อาจจะเพราะว่าคนเยอะขึ้นด้วย ก็ เอาจริงปีที่แล้วที่มีจัดงานวันเกิดบูมรู้สึกว่าแบบ คนมาคือเยอะมากๆแล้วแต่แบบ พอเทียบกับวันนี้คือแบบวันนี้คือเยอะมากๆขอบคุณทุกคนที่มากันวันนี้นะครับแม้ว่าฝนอาจจะตกหรือว่าเดินทางลำบากแต่ทุกคนก็ยินดีที่จะ มาเป็นส่วนหนึ่งในงานวันเกิดของบูม ขอบคุณทุกคน มากๆเลยนะครับ แล้วก็ ครั้งที่แล้วเราไม่ได้จัดตรงวันเกิดถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ วันนี้มันก็จะให้ความรู้สึกที่มันต่างออกไปเนาะทุกคนมันก็คือวันเกิดจริงๆของบูม ซึ่งมันต่างไปมากๆจากทุกๆปี ด้วย การทำงานด้วย ช่วงวัยที่ โตขึ้น ก่อนหน้านี้ตอนเด็กๆอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันเกิดก็จริงแต่ทุกๆวันเกิดเราก็จะยังอยู่กับ ครอบครัว แต่พอเราเริ่มโตมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะมี ธุระหรือว่ามี หน้าที่แตกต่างกันไปที่ทำให้ มีใครบางคนใน ครอบครัวอาจจะ ไม่สะดวกติดธุระหรือว่าตัวเราเองอาจจะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่า เรายิ่งมองว่ามันก็คือวันธรรมดาวันหนึ่งเท่านั้นเอง แต่วันนี้คือ ก็ มีครอบครัวมาครบ ทุกคน แล้วก็มีเพื่อนด้วยครับมีเพื่อนที่มา ปีที่แล้วเขาก็มา ซึ่ง หลายๆคนในที่นี้ก็อาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ บูมอยากให้ทุกคน ร้องเพลง Happy Birthday ให้เพื่อนบูมหน่อยได้ไหม